เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้สั่งสมบุญไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม และนำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย อันเป็นการชำระจิตใจให้ผ่องใส คลายความวิตกกังวลจากเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้มีสติ สามารถปล่อยวางความทุกข์ทางใจ และหันมาทำใจให้ผ่องใส ตามหลักการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนในภาคบ่ายได้รับฟังพระธรรมเทศนาเรื่อง พรรษาเศรษฐีมีอริยทรัพย์ภายใน โดยพระมหาทศพร ปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย ก่อนที่พระก่อนที่พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ จะได้นำนั่งสมาธิตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งได้อ่านทบทวนโอวาท โดยมีใจความว่า ทำความดีตลอดพรรษา เราได้ตั้งปโนปณิธานเอาไว้ว่า ภายในพรรษานี้ สิ่งอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญกุศล เราจะทุ่มเทชีวิตจิตใจ ตักตวงให้ได้บุญกุศลมากๆ เพื่อให้เป็นกำลังแห่งการบรรลุธรรมของเรา วันแรกในการเข้าพรรษา ถ้าเราเริ่มต้นด้วยจิตที่เป็นกุศล ไม่ให้บาปที่เป็นอกุศลเข้ามาในจิตได้ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ภายในพรรษานี้จะเป็นพรรษาแห่งความสมปรารถนาของเรา ที่เราได้ตั้งใจกันมาอย่างยาวนาน ในช่วงเข้าพรรษาตลอดสามเดือน หลวงพ่อว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้ถือโอกาสนี้สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งๆขึ้นไป
ที่มีบันทึกไว้คือเป็น